โอเค
สักหน่อย
ไปโยงมาทำไมจะ ออกไปออกไป
อืม
วันหนึ่งเอ้ยเค ทำไมเมืองเราหายไปอย่างนี้ เราไม่ได้เคยเจอเมืองนี้มาก่อนทำไมเมืองมันดูร้างๆแบบนี้ เค ผมก็ไม่รู้เหมือนกันและตอนนั้นพ่อเขาก็ได้ตายไปแล้ว ตอนโหดร้ายจะตัดออกไปได้ไหม
มี
ตอนโหดร้ายอ่ะขอตัดออกไปได้ไหมมันโหดจริง
อ่ะโอเค
วันต่อมา ชีเขาก็ได้ โตขึ้นมาแล้วโอ้ ยุงออกไปออกไปเมื่อกี้จับยุงได้ด้วย <laughs> คีนะเขาก็ได้มาตัวเอง และหลายวันต่อมาเขาก็เห็นเรื่องเหมือนเมืองล้างเขาก็เข้าไป แล้วเขาก็ได้ไปเจอพ่อมดจริง แล้ววันหนึ่ง พ่อมดเขาก็ได้สาป ว่า เฮ้ยแล้วคุณเป็นใคร อ๋อ ฉันเหรอฉันเป็นคนที่ไม่สามารถออกจากเมืองนี้ได้เลย และตอนนั้น ก็เจ้าอยากจะรู้เรื่องฉันเหรอ ฉัน เฮ้ย นี่แกเป็นพ่อมดจริงฉันเป็นพ่อมดจริง แม้จะมีจริงหรือไม่มีจริงฉันก็คือพ่อมดแหละ แต่แกมาที่นี่ โง่จริงๆฉันขอสาปให้แก ปากอัปลักษณ์ เนี่ยแหละทำไมถึงปากฉันเป็นแบบนี้รู้ไหม รู้แล้ว